นี่ผู้หญิงทำหน้าอกมาถ้าทำหน้าอกมันจะมีอาการ ปวดช่วงบริเวณตั้งแต่เนี้ยลงมาถึงนี้ปวดเนี่ยเนี้ย
ใช่ค่ะปวด
แล้วตรงนี้จะมีอาการที่มามีอาการปวดเอวอย่างเดียวหรือว่าไง
ปวดเอวแล้วก็หลังตรงนี้ค่ะใช่ค่ะ
หลังด้วยนะครับอ๋อ ตอนนี้กดอย่างนี้เป็นไงบ้าง
ปวดใช่
นี่ปวดใช่ไหม อ่าตรงนี้
ปวดเหมือนกันค่ะมัน
ปวดเหมือนกันเลยนะครับอ่าตึงหมดเลยนะครับอ่า
ตึงๆหมดเลย ใช่
อืม พอขึ้นไหม
ใช่ค่ะเบาขึ้น
อ่า แล้วลองยกที่ขานี่ขึ้นดู ขานี่ไหมวางลง อีกข้างหนึ่งเหมือนกันข้างในหนักข้างในเบา
คานินะ
ข้างขวาหนักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไง เบาขาโล่งเลยนะอ่ะลองยกขาด้านขวาดูดิ
ใช่ค่ะ เออเบาขึ้นใช่ค่ะ
เบาขึ้นมาแล้วขออนุญาตนะกล้ามเนื้อหน้าขาเป็นยังไง
โอเคขึ้นนะ
นิ่มขึ้นไหม
ใช่ค่ะ
แล้วลองลองลองด้านซ้ายดูดิเป็นไง
แข็งแข็งอยู่ใช่ใช่
แข็งแข็งตึงๆเนี่ยอ่า อืมเป็นไงปลดล็อกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โล่งขึ้นไหม
โล่งขึ้นค่ะ
อ่า ครับหนึ่งอ่ะลองยกขาด้านด้านซ้ายดู เท่ากันเลยยังกับด้านขวาลองยกสลับขึ้นดู
ค่ะ
แล้วแล้วลองสังเกตหน้าขาเป็นไงนิ่มขึ้นหรือยังด้านซ้าย
นิ่มขึ้นนะคะใช่ใช่
เริ่มนิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมอ่าครับไอ้ที่ปวดเอวอ่ะ ทำก่อนทำหน้าอกหรือว่า หลังทำหน้าอก
หลังทำ
หลังทำเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไงอ่ะ
มันเพราะนอนท่าเดียวด้วยค่ะ
เพราะนอนท่าเดียวอ่ะ
แล้วก็นั่งทำงานอย่างเงี้ย
อ๋อทำงานนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทำแนวกระดูกสันหลังเอวไปเป็นไงบ้าง
สบายขึ้นค่ะ
สบายขึ้นนะตอนนี้ค้างอยู่ที่คอหน่อยๆใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะต้องขอบ
เป็นไงบ้าง
สบายขึ้นค่ะรู้สึกโล่ง
โล่งคอใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ
ฝั่งไหนมีแรงกว่าสู้ อ่าฝั่งไหนมีแรงกว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ฝั่งนี้เลยค่ะ
ฝั่งขวามีแรงกว่าใช่ไหมถนัดขวาใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าโอเค แล้วฝั่งซ้ายดูดู เป็นไงไม่ค่อยมีแรงไง
ใช่ค่ะ
อืมดู เป็นไง
เออดีขึ้น
มีดีขึ้นใช่ไหมอ่าทางฝั่งนี้
ใช่ค่ะ
ดู เป็นไงบ้าง
ค่ะ
ไม่มีแรงนะมาไปทางซ้ายเลยใช่ไหมอ่า
ยังไม่ไม่เหมือนใช่ ใช่
สู้ เป็นไง
โอเคขึ้นค่ะ
อ่ามีแรงขึ้นนะอีกข้างหนึ่งเหมือนกันสู้ เป็นไง
มีแรงขึ้นใช่ค่ะ
ตอนนี้เจ็บอีกไหม
ไม่แล้วค่ะใช่
มันก็เจ็บนะเบาขึ้นเยอะแล้วนะกล้ามเนื้อเป็นไงนิ่มขึ้นไงแถวแถวท้ายทอยนะ
เบา ใช่ ใช่
อ่าโอ้ตอนนี้เป็นยังไงท่านี้เข้าไป โล่งเลยใช่ไหม
ดีใช่ค่ะ
ยิ่งโล่งเข้าไปอีก เป็นไงเวลาทำนี่ใช้เวลานานไหม
ไม่นานค่ะแป๊บเดียวใช่
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนี่เป็นไง
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ดีขึ้นเยอะเลยเนี่ยอ่าโอเคครับลองเดินดูครับเป็นไงเบาหน้าอกเยอะแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
เพราะของคุณโครงสร้างก็ไม่เท่าไหร่ยังยังโอเคนะแต่มีการเคลื่อนของโครงสร้างกระดูกคอออกเดียวพอขยับให้มันเป็นแนวตรง เป็นยังไงบ้างครับ
ลงขึ้นสบาย
เนี่ยยืนรู้สึกเป็นไงยืนตรงขึ้นไหม
ใช่ค่ะ
ครับผมโอเคเรียบร้อยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ